คุณผู้ชมครับแชมพูที่ผมใช้อยู่นี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกลุ่มเกษตรกรรมธรรมชาติบ้านห้วยพลูจังหวัดฉะเชิงเทราครับ แล้ววันนี้เราจะไปติดตามที่มาของเจ้าแชมพูตัวนี้ที่แปรรูปมาจากสมุนไพรครับ สมุนไพรนะครับสามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้มากมายหลากหลายอย่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคเช่นยาดมยาลมยาหม่องอะไรพวกนี้ครับรวมไปถึงสบู่ก็มีครับคุณผู้ชมครับแต่สิ่งที่ผมสนใจมากที่สุดก็คือนี่ครับ เอามาพาม แชมพูสมุนไพรเพื่อสุขภาพทำความสะอาดน้องหมาน้องแมวของผมนั่นเองครับคุณผู้ชมครับพี่ครับตัวนี้มีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
ก็แชมพูอาบน้ำสุนัขตัวนี้นะคะ คุณสมบัติเด่นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการกำจัดเห็บหมัดนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของดูแลโรคผิวหนังของน้องหมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ว้าวแล้วคนใช้ได้ไหมครับ
อุ๊ย เรามีแชมพูสำหรับคนหลายตัวนะคะ
<laughs> เราไม่ควรใช้ปนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
การแปรรูปสมุนไพรให้เป็นแชมพูของกลุ่มเกษตรกรรมธรรมชาติบ้านห้วยพลูครับเป็นการเข้ามาเรียนรู้เรื่องพืชสมุนไพรและก็การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับแล้วนำไปต่อยอดพัฒนาการเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนะครับสามารถนำไปฝากจำหน่ายที่ร้านพวงครามของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอีกด้วยครับกลุ่มเกษตรกรที่เข้ารับการอบรมในวันนี้นะครับจะได้รับพืชสมุนไพรกลับไปปลูกที่บ้านเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการประกอบอาชีพจากงานวิจัยของศูนย์ศึกษาการพัฒนาครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ปัญญานะครับเป็นเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรรมธรรมชาติบ้านห้วยพลูครับสวัสดีครับพี่ปัญญาครับ
สวัสดีครับผม
พี่ปัญญาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของการทำแชมพูทำความสะอาดน้องหมาน้องแมว
พอดีมาทำงานโรงงานแถวนี้ ก็อยากมาเรียนรู้ว่าในเนี้ยมีวิชาการหรือว่ามีสิ่งที่เขาอบรมกันมีอะไรบ้างที่ว่าเป็นแบบอย่างกับเกษตรกรเพื่อที่ว่าต่อไปถ้าเราไม่ได้ทำงานโรงงานแล้วเราก็จะได้มาเรียนรู้แล้วก็นำไปปรับใช้กับชีวิตเรา
เบื้องต้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการแปรรูปสมุนไพรให้กลายเป็นแชมพู
ครับ
ทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมว
ครับ
เบื้องหน้านี้คือส่วนผสมวัตถุดิบที่เป็นสมุนไพรล้วนๆ
ก็ส่วนประกอบก็จะมีมะกรูดใช้ส่วนผิวนะครับผิวแล้วก็น้ำติดบ้างเล็กน้อยไม่ใช้น้ำทั้งหมดเพราะน้ำมีความเปรี้ยวคือเป็นกรดตัวต่อไปก็จะเป็นว่านหางจระเข้
ส่วนผิว นี่เลยหลายคนรู้จักกันดีว่านหางจระเข้ครับ
ครับ ก็เราใช้ตัวเจลเพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยรักษาผิวหนังได้ด้วยนะ
อีกตัวหนึ่งครับ
ดอกอัญชันครับเราก็จะใช้ส่วนกลีบดอกมาเป็นส่วนผสมอันนี้จะช่วยให้ผมรู้ว่าขนเนี่ยที่ร่วงหลุดเนี่ยจะฟื้นฟูอันนี้จะเป็นสิ่งที่คนทุกคนต่างมองข้ามเนาะกระเมงตัวผู้
อ๋อนี่เขาเรียกว่ากำเมงตัวผู้เหรอครับ
ใช่ครับก็สรรพคุณมันจะเป็นเหมือนกับสารกันบูดธรรมชาติด้วยแล้วก็จะลดเชื้อราตามหนังศีรษะก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ เน้นที่ใบเน้นที่ใบเป็นหลัก
ครับ
สูตรพื้นฐานของการทำแชมพูแค่นี้พอถ้าเราจะไปประยุกต์
ครับ
ใช้กับสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขหรือว่าแมวเราก็จะต้องมีสมุนไพรอื่นๆที่จะช่วยกำจัดเห็บหมัดแล้วก็ดูแลเรื่องโรคผิวหนังอันนี้ใบน้อยหน่าใบ
อืม ใบ
ถ้าเราไม่มีใบเราก็ใช้เมล็ด
ถ้าเราไม่มีเมล็ด
เราก็ใช้ใบ
ถ้าเราไม่มีทั้งใบทั้งเมล็ด
ไม่ใช้ไม่ได้เดี๋ยวขาดองค์ประกอบที่สำคัญ
<laughs> อันนี้คือสำคัญคือยังไงก็ต้องใช้
ครับ ครับ
พอเรารู้จักสมุนไพรแล้วนะครับจะสู่ขั้นตอนของการสาธิตวิธีการทำแล้วครับพี่ปัญญาเริ่มต้นจากการหั่นสมุนไพร ครับที่พี่ปัญญาบอกว่าใช้เฉพาะเปลือกเนาะแล้วก็ติดน้ำนิดหน่อย
ใช่ติดน้ำนิดหน่อยครับ
โอ้โหกลิ่นหอมแล้วฟุ้งแล้วครับตอนนี้กลิ่นมะกรูดใบยอครับ
ใบมะลิ
ใช้ใบหนาดได้ไหมฮะ เผื่อว่าไล่ผีไล่กระสือ
<laughs> ระคายเคืองได้นะ
<laughs>
<laughs> เสลดพังพร
เสลดพังพรเลือกเฉพาะใบนะครับ
ครับ ครับเฉพาะใบถ้าไม่งั้นเขาจะกระเด็น
โอ้
ทำงานที่ไหนครับ โอ้
เยี่ยมปะไม่โดน <laughs> ไม่โดนตะไคร้ นี่คือสมุนไพรที่ผ่านการซอยใดๆมาหมดแล้วนะครับถ้าใครอยากให้เนื้อแชมพูละเอียดก็ไปปั่นเดี๋ยวเราไปปั่นแล้วก็ไปต้มกันนะครับ
ปั่นให้เป็นชิ้นเล็กเพื่อที่จะสะดวกในการสกัดเอาสมุนไพรโดยวิธีการที่สกัดที่ง่ายที่สุดของชาวบ้านเราก็จะใช้วิธีการต้ม น้ำก็จะใช้เผื่อสัก 1,350 กรัมเพราะว่าเมื่อเราเคี่ยวเนี่ยการระเหยของน้ำเนี่ยมันจะเหลือที่ 1,300 กรัมพอดี ก่อนแยกกากเนี่ยเราต้องเติมเกลือเพราะว่าไอ้ตัวเกลือเนี่ยมันจะช่วยเรื่องลดโรคผิวหนังได้ด้วยแล้วก็จะทำให้เกิดความเข้มข้นของสารที่ทำให้เกิดฟองกับตัวสมุนไพรมีความหนืดพอใส่เกลือเสร็จแล้วเราก็กรอง ใช้กระชอนเนี่ยกรองเอากากสมุนไพรออก ในระหว่างนี้เราก็ใส่น้ำผึ้งไป 20 ซีซีมันเป็นลาโนลีนธรรมชาติคือมันเป็นตัวที่ช่วยทำให้ผิวนุ่มมากขึ้นเสร็จแล้วเราต้องตั้งพักไว้ให้เย็นเสร็จแล้วถึงค่อยเอามาผสมกับ AD25 โดย AD25 1 กิโลกรัมต่อน้ำสมุนไพรที่ได้แล้ว 1,300 กรัม การกวนก็คือกวนไปทางทิศใดก็ทิศทางนั้นไม่ย้อน แล้วมืออีกด้านหนึ่งอาจารย์ที่งานส่งเสริมท่านสอนไว้ ต้องจับ
ทำไมครับ
กันกำมังลื่นกันกำมังลื่นกันกำมังลื่น <laughs> จับไว้มั่น
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
ใช่
กันกระมังลื่นให้จับไว้แต่ผมสงสัยว่าทำไมต้องแบบไปในทิศทางเดียวกันแบบ
ใช่ใช่
ทวนไม่ได้เหรอครับ
การแตกตัวของเคมีก็ดีการแตกตัวของสมุนไพรก็ดีมันจะเกิดความยุ่งเหยิงเนาะเหมือนกับ การรวมกลุ่มเนาะต้องไปในทิศทางเดียวกันมันถึงจะมีพลังก็เหมือนกันใช่เหมือนกันใช่ใช่
ปรัชญามากครับ
พอเข้มข้นได้ที่กวนเข้าที่แล้วเสร็จแล้วเราต้องใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 10 ซีซีกวนให้เข้ากันแล้วก็ผสม หัวน้ำหอมเพื่อแต่งกลิ่นในปริมาณที่ 6-10 ซีซี
ตัวนี้สามารถเก็บใช้งานได้กี่ปีครับ
1 ปี
1 ปีนะครับ
แล้วสิ่งสำคัญคือควรเก็บ ไว้ในที่ร่ม
จากที่พี่ปัญญาได้คลุกคลีอยู่กับศูนย์ศึกษาการพัฒนาที่นี่แล้วนะครับพี่ปัญญาเองมีมุมมองในเรื่องของศาสตร์พระราชานี้ยังไงบ้างครับ
ทำให้ชีวิตเราเนี่ย สามารถอยู่หรือว่าดำรงได้อย่างมีความสุข ทุกสถานการณ์
ได้ระลึกถึงท่านบ้างไหมครับพระราชการของร.9
ตลอด
แชมพูสมุนไพรเพื่อสุขภาพสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของกลุ่มเกษตรกรรมธรรมชาติบ้านห้วยพลูถือว่าเป็นตัวอย่างความสำเร็จจากการเข้าอบรมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริทำให้สร้างรายได้จากการแปรรูปสมุนไพรและก็ขยายผลไปยังชุมชนและผู้ที่สนใจครับ เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งศึกษาวิจัยทดลองเมื่อสำเร็จแล้วก็เผยแพร่ขยายผลไปยังประชาชนให้มีอาชีพและก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ